ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะพามาดู สวนของหลานผมนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่สวนผมนะครับ ก็เหมือนย้อนวันเวลาไปเมื่อสัก แปดปีที่แล้ว เหมือนตอนที่ตัวเอง กำลัง เริ่มต้นปลูกต้นไม้ตอนนั้นเลยนะครับ ตอนนั้นสวนผมก็บรรยากาศประมาณนี้แหละ ปลูกต้นกล้วยก่อนเหมือนกันนะครับ ในยุคนั้น สมัยนั้นตอนผมปลูกต้นไม้แรกๆ หลานผมไอคนเจ้าของที่แปลงนี้เนี่ย เขาก็เคยได้ไปปลูกต้นไม้ช่วยผมบ้างนะครับ ก็ผ่านวันเวลามา เจ็ดแปด ปี เขาก็เห็นสวนผม โอ้โห มันเติบโตกลายเป็นป่าเนาะ ต้นสักก็โอ้โห เป็นแถวเป็นแนว สูงใหญ่อลังการไปแล้ว เขาก็เออ ถึงเวลาที่ ควรจะต้องปลูกแล้ว เขาก็อายุไม่เยอะนะครับ ประมาณ เท่าๆกับผมสมัยเริ่มต้นแรกๆนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนะครับ ในยุคนั้น ผมก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวอายุ สามสิบ หน่อยๆ ก็มีป่าแล้ว เขาก็ใช้วิธีการคล้ายๆผมนั่นแหละ ปลูกกล้วยก่อนนะครับ แต่ของเขาไม่ได้ทำสวนป่าทั้งหมดนะครับ ก็เอาง่ายๆว่านั่นแหละ แบบป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่างเลยนะครับ ก็อาจจะมี พืชสำหรับ เก็บขายได้ด้วย อาจจะมีผลไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง แล้วเขาปลูกอย่างไรนะครับ ก็ผมก็เกริ่นให้ดู อ่า เกริ่นให้เขาฟังโดยคร่าวๆ แล้วก็ให้เขาไปคิดวิเคราะห์เอาเองว่าเขาจะปลูกแบบไหน จะเลือกพืชชนิดไหนมาใส่นะครับ โอ้โห ดอกหญ้าคากำลัง ก่อนจะไปดู อื้อหือ ขอดูดอกหญ้าคาก่อน แค่ดอกหญ้าคานะครับ ในบางดินแดนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งของหายากเลยนะครับ เคยเห็นเขาออกข่าวเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อน อยู่แถวแถว เมืองหลวงหรือเปล่า เห็นทุ่งหญ้าคาแล้วก็คนไปแห่เซลฟี่กันไปถ่ายรูปกันเอาซะ ป่าหญ้าคา <laughs> เตียนไปเลย ต้นกล้วยเขาก็ปลูกประมาณ สามคูณสี่ในยุคสมัยที่ผมปลูกแหละ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ต้นกล้วย ส่วน ไม้ยืนต้นนั้นใช้วิธีการปลูกรอบ รั้วไร่นะครับ งา เป็นแนวรั้ว เดี๋ยวเขาเขาปลูกต้นอะไรบ้างเดี๋ยวพาดู อ่ะ ตรงนี้นะครับก็เป็นพยุง เขาปลูกห่างกันประมาณสัก สองเมตรครึ่งได้นะครับ ก็โอเคนะ เพราะมันอยู่ริมรั้วนะครับ ไม่มีต้นอื่นมาขนาบข้างก็ไม่ได้ถือว่า ชิดเกินไป เพราะว่าเขาสามารถแตกทรงพุ่มออกด้านข้างตรงนี้ได้นะครับ แล้วการปลูกเนี่ย ก็ห่างจาก ที่แปลงอื่นประมาณ สี่ เมตรนะครับ ก็โอเค สี่ห้า เมตรเลยแหละ ก็โอเค ถือว่าห่าง ไม่ไปเกะกะระราน สวนของคนอื่นนะครับ ตรงนั้นเป็นป่าอ้อยของคนอื่นเนาะ ก่อนจะถึงต้นพยุงเขาก็ปลูกต้นกล้วยกันไว้อีก อ่า ต้นพยุงก็กำลังงามเลยนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ปะปนกันไป หญ้าเยอะก็ใช้วิธีตัดนะครับ <coughs> อ่ะต้นนี้พยอม อ่ะบางโซนเขาก็ปลูกเป็นต้นสักนะครับ ใส่ๆกันไป ปนๆกันไป รอบรั้วไร่เป็นต้นไม้นะครับ โอ้แต่วิวเขาสวยนะ มีภูคงภูเขาตรงนี้ ต้นกล้วยก็ เล็กใหญ่ปะปนกันไป เขาเขาหน่อมาปลูกนะครับ บางส่วนก็ได้มาจากสวนผมนะครับ ต้นกล้วย อ่ะพยุง โอ้โห นี่โซนนี้ต้นงามแล้ว พยุงหนึ่งปีก็โอ้โหเนี่ย สูงระดับไหล่ผมแล้วนะเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหต้นนี้นี่ โอ้โห สูงมาก ว่าตรงได้ดีเลยแหละ แต่ว่าถ้าถ้าปลูกแบบสลับต้นกับพวกมะฮอกกานีหรือว่าไม้สักเนี่ย จะเข้าท่ากว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าไม้สักกับมะฮอกกานีเนี่ย เขาเปลาตรงโดยธรรมชาติเนาะ ตรงไปโดยธรรมชาติ แล้วก็เขาจะบีบให้พยุงเนี่ยได้ตรงไปด้วย แต่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่คนปลูกเนาะ อยู่ที่ว่าจะชอบอย่างไร อ่ะ และทีนี้ก็ดูต้นกล้วยนะครับ กล้วยจะเป็นแถวเป็นแนวด้านนี้ อ่า กล้วยจะเป็นแถวโอ้เดี๋ยวนะครับ พระอาทิตย์ตกด้านนู้นพอดีแสงมันแยงตา <coughs> อ่ะ มองลักษณะนี้แล้วกัน อ่า โอเคนะครับ กล้วยเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้ไป อ่า ต้นกล้วยเป็นแถวเป็นแนวไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ระหว่างร่องนี่ โอ้โห กว้างประมาณน่าจะเกินสี่เมตรอยู่นะ สี่เมตรหรือห้าเมตรเนี่ย ร่องกล้วยเนี่ย ห่างอยู่ เขาบอกว่า ก็วางผังกันนั่งคุยกับหลานแล้วว่า ไอ้ต้น โคนต้นกล้วยเนี่ย ทุกต้นเนี่ย ตรงนี้พื้นที่มันประมาณสัก สองไร่กว่าๆ น่าจะได้ต้นกล้วยประมาณสามร้อยว่างั้น ก็ โคนต้นกล้วยทุกต้นนะครับ เดี๋ยวเข้าฤดูฝนนี้เขาเตรียมกล้าไม้ไว้แล้วแหละ เขาจะเอาต้นกระท่อมนะครับ มาปลูก อ่า ดังนั้นก็จะพื้นที่สองไร่กว่าๆนี้ก็จะได้ต้นกระท่อมเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าต้นเนาะ สามร้อยต้น ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ แต่ละต้น อ่า มันก็จะห่างกันประมาณ โอ้ ตัวนี้ ระหว่างต้นกล้วยนี่ห่างสี่เมตรเลย อ่า มาอีกสี่เมตร ต้นกล้วยต้นนี้ข้างๆก็จะกลายเป็นต้นกระท่อมเนาะ ปลูก ปลูกต้นกระท่อมใส่ต้นกล้วยไป แล้ว ระหว่าง ที่วางผังนั่งคุยกันเมื่อวานว่า ไอ้ระหว่าง ร่องต้นกล้วยเนี่ยจะปลูกต้นอะไร อ่า ยังไม่รวมพวกที่จะเอามาปลูกแซมเนาะ พวก อ่า พริกมะเขือ พวก เอ่อ มะละกงมะละกอเขาก็ต้องปลูกไปอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ไม้ที่จะเป็น สร้างแหล่งรายได้เนี่ย เป็นแบบไม้ยืนต้นเนี่ย พวกผลมงผลไม้เนี่ย จะปลูกอะไรฮะ ตรงนี้ที่เขา นั่งคุยกันเมื่อวาน อาจจะต้องเป็นต้นที่ไม่สูงมากเนาะ อย่าง อ่า อย่างยกตัวอย่าง โอ้ ด้านนู้นก็เป็นภูเขานะครับ อ่าอย่างต้นกล้วยอ่าต้นนี้เราปลูกกระท่อมไป มันก็จะ กะว่าให้สูงอยู่ประมาณนี้แหละไม่สูงมากเอาสักสี่เมตร เพราะว่าเราเก็บใบเขาขายใช่ไหมล่ะกระท่อมก็ไม่ได้ต้องสูงสูงใหญ่มาก แล้วตรงตรงกลางเนี่ยตรงร่องต้นกล้วยนะครับ ให้มันทะแยงฟันปลาตรงนี้พอดี ควรจะเป็นไม้ผลที่ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าร่องต้นกล้วยเนี่ยที่ปลูกไปมันก็เป็นแนว ตะวันออกตะวันตกนะครับใบต้นกล้วยก็จะร่มไปเฉพาะต้นกล้วย ไม่ไปบังในร่องตรงนี้นะครับ ถ้า ห้าหก ปีข้างหน้าไปต้นกระท่อม สูงใหญ่ ระดับนี้ ร่มของต้นกระท่อมมันก็จะไปเฉพาะร่องนี้นะครับผมกลัวเฉพาะผมกลัวมันจะไม่มีร่มด้วยซ้ำไปต้นกระท่อมเพราะว่าต้องเก็บใบมันขายตลอดเนาะ ที่วางผังกันก็ว่า ไม้ผลบางชนิดอาจจะต้องรอมันออกผลแล้วก็บางทีออกผลแล้วอาจจะร่วงทิ้งไม่ไม่ติดผลเนาะแต่กระท่อมเนี่ย ใบออกมาเนี่ยเก็บขายได้เลย แล้วก็ ไอ้ร่องตรงกลางตรงนี้ที่ร่มของเขาก็จะไปเฉพาะของเขาเนี่ยไม่โดนต้นกระท่อมหรือว่าต้นกล้วยมาบังนะครับ ซึ่ง ห้าหก ปีข้างหน้าก็ต้นกล้วยก็คง ออกหมดแล้วแหละโดนต้นไม้อื่นโตก็ตัดต้นกล้วยออกเนาะ ร่องตรงนี้แหละที่จะปลูกเป็นผลไม้เนี่ย อะไรบ้างที่นั่งคุยกันเมื่อวานนะครับว่าต้นต้องไม่สูงใหญ่ เหมือนฝรั่งอ่าที่เขาปลูกต้นฝรั่งอ่ากิมจงกิมจูอ่า พวกนี้ อ่ามะกอกน้ำอ่าไม่ต้องให้ต้นสูงใหญ่มากละมุดอย่างนี้ก็ได้ละมุดก็แต่งกิ่งเอาไม่ต้องให้สูงใหญ่ มะนาวอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมะนาวก็ได้ โอ้หลากหลายอย่างก็ผมก็ให้การบ้านหลานไปว่าไปไปคิดดูเอาไอ้ผลไม้เนี่ย ที่จะมาเสริมเนี่ยมันก็จะได้ผลไม้เข้าไปอีกสามร้อยต้นนะครับผลไม้ที่ไม่สูงต้นไม่สูงใหญ่มากนะครับ ในสามร้อยต้นก็ไปคิดเอาเอาสักชนิดละ ร้อยต้น ให้มันได้สามชนิดเนาะ ที่จะเป็นไม้เข้าไปอีก ส่วนไม้ยืนต้นอย่างอื่นๆ ก็นั่นแหละไปใส่ ในบางโซนกระจายกันไปห่างๆเอาเอาไร่ละ สี่สาห้าต้นเสริมเข้าไปแล้วก็ใส่รอบๆก็พอละรอบสวนนะครับตรงนี้ ก็ยังคิดไม่ได้หมดหรอกว่าผลไม้ที่เขาจะมาปลูกนั้นคืออะไรนะครับก็ให้การบ้านหลานไปคิดจริงๆมันมีหลากหลายชนิดนะครับที่ต้นไม่ได้สูงใหญ่มากที่เก็บ ผลขายได้เนี่ย ก็ถ้าออกแบบอย่างนี้ เราก็จะได้ไม้ รอบรั้วสวนเนี่ยรอบรั้วไร่เนี่ยโอ้โหเฉียดร้อยต้นเหมือนกัน เป็นไม้หลักประกันบำนาญตอนแก่เลยว่า ไว้สร้างบ้านเรือนให้รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้นะครับถ้าเป็นต้นสักต้นมะฮอกกานีตรงๆหน่อยเนาะ แล้วก็จะได้ไม้ที่เก็บใบขายอย่างกระท่อมที่เขาวางผังไว้ ระหว่างที่กระท่อมจะโตระหว่างที่ไม้ผลจะโตก็จะได้เก็บกล้วยเก็บอะไรขายไปด้วยพอได้ยังประโยชน์จากมันนะครับ อื้อหือ วิวใช้ได้ อ่ะ ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ สมัยก่อนผมเริ่มแรกๆก็ประมาณนี้แหละ อาจจะไม่ได้ปลูกผลมงผลไม้นะ อย่างสวนผม แต่ว่าหลานผมเขาชอบให้เป็นผลมงผลไม้ด้วยก็โอเค อยู่ที่เราจะออกแบบเนาะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างอะเนาะ ไปละคลิปนี้ โอ้ สวยจริงๆดอกยา ยาคาเนี่ย